โมบายเนี่ยพร้อมเสมอแบบว่าจะไปไหนก็บอกเลยตั้งกรุ๊ปเลยอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเราคาดหวังมาตลอดว่าเราจะไปเที่ยวกับพี่ๆนะคะแต่ว่าพี่ๆไม่ได้ไปแล้วก็เออไม่เป็นไรไม่ต้องคาดหวังแล้วบอกเลยว่าแก๊งนี้คุณไม่ต้องอยู่คนเดียวเลย <laughs> คือเป็นแก๊งที่ energy เยอะมากทุกคนคือแบบว้าวไปช่วยช่วยไม่ได้คือปกติอะการนั่งเรือสปีดโบ๊ทอะข้างหลังเราน้ำมันก็จะฟูฟูมันก็จะกระเด็นเข้ามาใช่ปะมันก็จะเปียกนิดหน่อยอะพอมันมีฝนตกเท่านั้นแหละสาดมาอย่างนี้เลยจ้าเพื่อนอะมันจะแบบกลัวแล้วหนูก็จะขำ <laughs> แบบสงสารแบบโอ๊ยนี่ฉันพาพี่มาทำอะไรกันเนี่ย
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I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 
ทะเลเค็มไหมครับเอาจริงๆไปทะเล ทุกทีเลยไม่เคยได้เล่นทะเลเลยมีแต่เพื่อนๆอ่ะ อยากไปเที่ยวคาเฟ่ไงแล้วโมบายก็อยากเที่ยวด้วยเหมือนกันก็เลยไปด้วยคือบอกเลยว่าเป็นการเที่ยวที่แบบเที่ยวจริงๆอ่ะแบบไม่ใช่การพักผ่อนอ่ะคือการเที่ยวอ่ะเพราะว่าแบบเพราะว่าคือเขามีแผนกันเลยนะตอนที่เราไปเที่ยวทะเลกันอ่ะแบบมีแผนว่าอ่าเดี๋ยวเราจะตื่นมาประมาณเออเราเราจะตื่นมาสักประมาณอะไรไม่ได้บอกว่าเราจะตื่นกี่โมงใช่ไหมเราแค่แบบเออถ้าตื่นไปปุ๊บเราก็จะไปในที่ที่นี้เราก็จะไปเกาะเกาะนี้ไปนู่นนี่นี่ไปใส่ชุดนี้ถ่ายรูปนู่นนี่นั่นแล้วก็มีคาเฟ่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คุยกันไว้เออใช่แล้วโมบายอ่ะช่วง <laughs> ก็รู้สึกว่าตอนที่แบบอ่ะการที่แบบอ่ะทุกคนอาจจะงงว่าพวกเราเนี่ยมารวมตัวกันได้ยังไงเพราะว่าดูจากสมาชิกแล้วดูแบบเออ มากันได้ยังไงนะอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้คุยกันเยอะบ่อยขนาดนั้นแบบเป็นแก๊งเดียวกันอะไรเงี้ยใช่เหตุเกิดจากที่เราถ่ายงานด้วยกันแล้วโมบายก็อยากไปเที่ยวค่ะอยากดื่มด่ำกับความธรรมชาติอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบชวนพี่เนยซึ่งพี่เนยก็อยากไปเที่ยวเหมือนกันเพราะว่าพี่เนยก็แบบเบื่อบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยไป ทีนี้ก็ไปถ่าย เอ ไอ เอส ด้วยกันแล้วทีนี้ก็บอกว่าเออมีใครอยากไปเที่ยวทะเลไหมอะไรเงี้ยแล้วหนูก็ชอบธรรมชาติใช่ไหมหนูก็เลยบอกว่าเออพี่เจนแบบดำน้ำไหมสนใจดำน้ำไหมอะไรเงี้ยพี่สิสนใจดำน้ำไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย พี่สิก็ไม่ได้ไปแต่ว่าพี่เจนก็แบบดูจริงจังมากอุ้ยอยากไปอยากไปแล้วก็เลยบอกโอ้ โอเคได้เลยเราอะพร้อมทุกเราพร้อมอะโมบายเนี่ยพร้อมเสมอแบบว่าจะไปไหนก็บอกเลยตั้งกรุ๊ปเลยอะไรเงี้ยจะได้แบบไปอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้คิดว่าแบบไม่ได้คาดหวังอะไรมากว่าแบบจะได้ไปเพราะว่า ถ้าเราคาดหวังเราถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวัง <laughs> เมื่อก่อนเราคาดหวังมาตลอดว่าเราจะไปเที่ยวกับพี่ๆนะคะแต่ว่าพี่ๆไม่ได้ไปแล้วก็เออไม่เป็นไรไม่ต้องคาดหวังแล้วแต่ว่าครั้งนี้ก็แบบไม่ได้คาดหวังว่าเออจะไปไม่ไปอะไรอย่างงี้ทีนี้เขาก็ตั้งกลุ่มเว้ยพี่เจเขาก็ตั้งกลุ่มว่าแบบเออเราจะได้ไปทะเลกันแล้วก็แบบชวนพี่เนยมาทีนี้ก็แบบเออมันก็ดูเหงาๆแบบสามคนอะไรเงี้ยแล้วใครที่ไหนก็ไม่รู้บอกว่าเอ้ยชวนพี่ออนไหมพี่บอกเออดิเพราะว่าพี่ออนเนี่ยดูเป็นคนที่แบบขี้เหงาเหมือนกันก็เลยโอเคงั้นเอาพี่ออนมาด้วยก็เลยเอาพี่ออนมาด้วยก็เลยเป็นแก๊งอย่างนี้ค่ะแล้วเป็นเป็นแก๊งที่แบบเด็ดขาดดีเอาไปปะล่ะไปไหมไปไม่ไปไปแล้วก็ไปด้วยกันนะคะก็เลยกลายเป็นแบบแก๊งนี้เกิดขึ้น บอกเลยว่าแก๊งนี้คุณไม่ต้องอยู่คนเดียวเลย <laughs> คือเป็นแก๊งที่ energy เยอะมากทุกคนคือแบบว้าวไปช่วยช่วยไม่ได้คือไปอะตอนนั้นแบบตื่นเช้าใช่ไหมคะช่วงเหนือแบบนอนเร็วแล้วก็เลยทำให้เราตื่นเช้าอะไรเงี้ยก็เลยแบบนอนใช่ไหมแล้วช่วงประมาณหนูตื่นแปดโมงทุกวันเลยหนูช่วงนี้หนูตื่นแปดโมงตื่นเจ็ดโมงอะไรเงี้ยแล้วก็ออกว่าจะออกไปหลับรับลมหน่อยเพราะว่าเรามาถึงแล้วก็แบบเจอพายุ <laughs> ไปคาเฟ่ไปนู่นนี่นั่นถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปแบบเหนื่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยแบบเออเช้าเช้าแล้วก็แอบแอบไปนั่งข้างนอกตรงระเบียงโมบายก็ลุกขึ้นมาแบบแอบไม่ได้แอบหรอกก็ลุกเฉยๆแล้วเพื่อนก็กลัวโมบายเหงาเว้ยก็ลุกก็ <laughs> คือแบบพี่เจนอ่ะคือรู้รู้เลยว่าพี่เจนอ่ะง่วงอยู่ใช่ป่ะแต่พี่เจนอ่ะคือหลับตาแล้วก็เดิน <laughs> เดินมาเพื่อแบบเออไม่ให้น้องอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแล้วน้องคิดในใจแบบเอออยู่คนเดียวบ้างก็ได้ <laughs> ไม่ต้องอะไรอีกใช่พอพอตื่นคนนึงใช่ป่ะพอโมบายตื่นใช่ป่ะพี่เจนก็ตื่นอ่ะพี่เนยก็ตื่นพี่น้องก็ตื่นอ่ะตื่นเสร็จปุ๊บก็แต่งตัวแล้วก็ไปคาเฟ่ก็คือโอ้โหทริปเรามันแน่นจริงๆเอาจริงๆจริงๆแล้วอ่ะเรามีทริปที่จะไปหมายถึงทริปเนี้ยเรามีมีตารางหนึ่งคือการไปดำน้ำแบบ snorkel ใช่ไหมแบบแบบแบบดุงบุงบุงบุงแบบเนี้ย <laughs> แบบ snorkel เออแล้วก็มีความว่าจะไปกับพี่เจนแต่สองคนนั้นเขาก็จะเขาก็จะเขาก็จะโตแล้วใช่ไหมเขาก็จะแบบต้องการพักผ่อน <laughs> ดูรู้เลยว่าพี่เนยเหนื่อยมาก <laughs> พี่เนยแบบต้องการพักผ่อนอะไรเงี้ยอืมก็ว่าจะไปกับพี่เจสองคนแต่ว่าวันที่ที่เราไปเที่ยวกันนะเราไปสามวันใช่ปะวันที่สองที่เราจะต้องเที่ยวอ่ะคือแบบฝนฟ้าอากาศไม่ค่อยดีเพราะมันช่วงหน้าฝนอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบน้ำขุ่นนิดหน่อยน้ำไม่ลงอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบอดดำน้ำนะคะแต่วันที่เราจะกลับเนี่ยที่เราก็ยังไปคาเฟ่กันอยู่เนี่ยก็คือน้ำลดเหมาะกับการดำน้ำอย่างมากแต่ว่าเราต้องกลับแล้วเพราะว่าเรามีงานกันต่ออะไรอย่างงี้ก็เลยอดเลยนะคะไว้รอบหน้านะคะพี่เจนดีแล้วฝนตกน่ากลัวใช่ใช่ใช่เออจะเล่าตอนที่นั่งเรือสปีดโบ๊ทให้ฟังตลกมากเลยคือโมบายเนี่ยชินกับทะเลอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็ไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่เนยก็จะเป็นคนขี้กลัวมากใช่ไหมแบบพี่เนยไม่เคยเจออะไรเงี้ยแล้วก็สองคนนั้นเขาจะเป็นอารมณ์แบบตื่นเต้นแอบกลัวด้วยนิดนึงเขาก็นั่งสปีดโบ๊ทคือการเวลาเราไปเกาะล้านใช่ปะมันจะต้องนั่งเรือข้ามฟากไปมันจะมีเรืออยู่สองแบบคือเรือแบบใหญ่ๆที่แบบมันมีคนเยอะๆด้วยอะไรเงี้ยกับเรือสปีดโบ๊ทที่แบบเราสามารถเหมาเหมาเลยแล้วเราก็ไปด้วยกันด้วยแบบระยะเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็สามารถไปถึงอีกเกาะหนึ่งได้แล้วนี่เคยไปเกาะล้านครั้งหนึ่งแล้วก็บอกว่าเออนั่งเนี้ยแหละสบายสบาย <laughs> เพราะว่าเราก็ก็เฉยๆอ่ะก็ก็แค่สปีดโบ๊ทมันอาจจะเร็วนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ปลอดภัยมีเสื้อชูชงชูชีพอะไรเงี้ยนั่งไปปุ๊บอ่านั่งไปก็รู้สึกว่าคุณพี่เนี่ยขับซิ่งมากคนที่ขับรถไอ้ขับเรือซิ่งมากเราก็ไม่เข้าเราก็โอเคไม่เป็นไรเราเข้าใจเพราะว่าถ้าคลื่นมันสูงอ่ะไม่รู้ว่าพื้นฐานเดียวกับเจ็ตสกีหรือเปล่านะคือถ้าคลื่นมันสูงเราต้องยิ่งโตคลื่นปะเออเราต้องยิ่งโตคลื่นถ้าเราไม่โตคลื่นเนี่ยมันเราก็อาจจะแบบหัวปักก็จมลงไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่รู้นะอาจจะเป็นทฤษฎีมั่วก็ได้นะ <laughs> ก็เลยคิดว่าเขาก็เลยต้องแบบขับสู้ที่แบบขับสู้คลื่นอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แล้วมันก็เกิดฝนตก โอ้ my god คือปกติอะการนั่งเรือสปีดโบ๊ทอะข้างหลังแบบน้ำมันก็จะฟูฟูมันก็จะกระเด็นเข้ามาใช่ปะมันก็จะเปียกนิดหน่อยอะเปียกนิดนึงพอมันมีฝนตกเท่านั้นแหละแฮ่เว้สาดมาอย่างนี้เลยจ้าแล้วแบบด้วยความที่มันจะต้องโต้คลื่นอะมันต้องแบบอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะ โอ้โยโยมันต้องอย่างนี้แล้วฝนก็ตกแล้วแบบหัวเปียกหมดเลยแล้วใส่แขนกุดไปแบบหนาวมากเออตลกดีหนูก็นั่งขำเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูอะหนูชอบสังเกตเพื่อนเว้ยเพื่อนอะมันจะแบบกลัวแล้วหนูก็จะขำ <laughs> ผมสงสารว่าแบบโอ๊ยนี่ฉันพาพี่มาทำอะไรกันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราชิลอะเราแบบอ้าวเราสนุกเออ อะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆอัดคลิปวิดีโอมาด้วยแต่ว่าไม่รู้ให้ลงหรือเปล่าเดี๋ยวดู vlog พี่เจนเผื่อจะมีก็ได้นะคะพี่เจนเขาถ่าย vlog ไว้แบบติดตามสถานการณ์ตลอดเวลาเลยนั่งขำกิ้งเลยสิมันมันตลกอะแบบโอ้ยพี่ฉันจะเป็นอะไรไหม <laughs> แล้วก็เหมือนก็มี มีไม่รู้ว่าเล่าได้หรือเปล่านะเพราะว่าเผื่ออาจจะไปอยู่ใน footage ของการถ่ายทำของใครงั้นเอาเป็นว่าอย่าเพิ่งพูดละกันเดี๋ยวแบบ spoil ไปดูไปดูไปดูเอาว่าเป็นยังไงค่ะตลกมากเลยทริปหน้าล่องแก่งที่น้ำตกค่ะสนุกมากโอ้ แล้วก็เมื่อวานก็กลับบ้านมาใช่ไหมเมื่อวานก็ได้ไปต่างจังหวัดกับครอบครัวไปแบบ หาหลวงตาหลวงพ่ออะไรอย่างงี้ทำบุญนะบ้างอะไรอย่างงี้ <laughs> นะคะแล้วก็ไปเจอกับป่าไม้ต้นไม้รู้สึกว่าอู้การเที่ยวป่าในหน้าฝนเนี่ยดีมากๆไม่ใช่หน้าฝนแล้วไปเที่ยวทะเลนะเนี่ยเนี่ยไม่ดี <laughs> อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอันนี้มันไม่ค่อยไม่ค่อยนะไม่ค่อยไม่ work นะไม่มีใครทำนะแบบนี้นะนะหน้าฝนอะไรเงี้ยเขาให้ไปเที่ยวภูเขานะเพราะว่าภูเขามันจะแบบเขียวชอุ่มอะไรงั้นนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> ช่วงนี้ชอบดูหลวงพี่หลวงพ่อหลวงพ่ออะไรนะ หลวงพ่อไพวัน <laughs> เขาน่ารักมาก เรียกยังไงดีอะ ท่านท่านน่ารักมากแล้วก็ท่านตลกมากดูแล้วได้สาระ แล้วก็ดูแล้วเพลิดเพลินจิตใจดีนะฮะติดสำเนียงเขามาปะ <laughs> นะฮะ หลวงพี่ หลวงพี่ใช่ไหมนะฮะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.